สวัสดีครับ วันนี้พานาซนีนมาชมงานแสงสีเสียงนะครับที่พัทยา นะครับ วันที่1ถึง5นะครับ แต่วันนี้เป็นวัน test ไฟเฉยๆนะครับ ก็เลยพามาดูก่อน พาเพื่อนมาดูก่อนนะครับ นี่ไฟโอ้มีเลเซอร์ยิงด้วย ว้าว สวยมากเลย โอ้มีพี่เขาร้องเพลงด้วยลูกร้องเพลงหาทุนการศึกษานะครับ ตรงนี้
จะได้ดู lighting ไหม
<laughs> ไปฟังเพลงก่อนไปฟังเพลงก่อน <laughs> นี่ โอ้นี่นะไฟ อันนี้เป็นอะไรลูก เป็นเสาไฟเหรอ ใช่ไหม เป็นเสาไฟ ว้าว สวยไหมสวยไหม
ตกใจ
ตกใจหมดเลย <laughs> เอา test ไฟลูกนี่เขากำลังทดสอบไฟอยู่ โอ้ สวยมากๆเดินขึ้นข้างบนหน่อยลูกไปเดินขึ้นข้างบนง่ายนิดนึงโอเคนี่นะครับ เขากำลัง
เขาจะเปิด ถ้าเดินตรงข้างล่าง
อ๋อ
ไปข้างล่าง
ไปข้างหน้าหรือจะไปข้างหลังคะ
ฮะ
ไปทางไหนดี เดินไปทางนู้นสิลูก เดินไปทางนู้น อันนี้นะครับเขากำลัง test ไฟอยู่ เดี๋ยวก็มีไฟอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทางนู้นนะครับ
ใครอ่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เดินเข้ามาภายในที่เขาจัดแสดงนะครับ ไฟแสงสีนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น โลมา น่ารักมากเลย อันนู้นเป็นโดมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
อยากเข้าไปในอุโมงค์
เขา ลองไปดูไหมคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าพี่เขาให้เข้าหรือเปล่า พี่เขาไม่น่าให้เข้าหรอกลูก เราเดินดูเฉยๆได้ไหม เดินดูห่างๆเนาะ ว้ายขึ้นไปทำอะไรข้างบน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูโดมนู้นก่อนเนาะลูก ไปอันแรกนู้นก่อน ไปเดินดูกัน อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ตัวอะไร เต่าหรือเปล่า
งู
เป็นเต่าเลย
งู
เหมือนเต่าเปล่า
น่าจะใช่
อันนี้น่าจะเป็นเต่านะลูกเนี่ยเป็นรูปเต่า
นานินเดินได้ไหมให้นานินเขาไปเดินเล่นได้ไหม
<laughs>
สวยอ่ะ
ว้าสวย ดูสิ สวยเลยครับ
อยาก
สวยมากไปดูสิลูกนู่นไปดู ระวังสายไฟนะลูก เดินดีๆ
เขาก็ปรับปรุงเยอะแม่ ผมเยอะนะเนี่ย
นี่เห็นไหมโอ้โห ไฟดูไฟแสงสี สวยมากอ้าว ไม่ใช่แล้วลูกป๊าว่าน่าจะเป็น ป่าหรือเปล่าปลาวาฬหรือเปล่าเนี่ย ปลาวาฬปลาโลมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหัวเขาเนี่ยเลยแล้วไปทางนู้นเป็นหาง ใช่ไหม แล้วมาทางนี้สิคะ นี่ครับแล้วก็ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นป้าย พัทยาซิตี้นะครับตรงนู้นไกลๆตรงนู้นเลย
นี่ทางเข้าดูอยู่ตรงนี้โค้งอยู่ตรงนั้นตรงแยกพัทยา
นี่ทางเข้านะครับทางเข้างานอยู่ตรงข้ามกับถนนเส้นพัทยากลางเลย
อยากเข้าไปในอุโมงค์
เขายังไม่ให้เข้าอ่ะลูก เขาแค่เปิดให้ชมดูข้างนอกเฉยๆค่ะลูกนี่เขายังไม่เปิดให้เข้านะคะป๊าพาไปส่องดูก็ได้ป่ะ
เอาไปส่อง
นี่เห็นไหมเขาปิดปิดเปิดเปิดเขาทดสอบไฟอยู่เดี๋ยวไฟดูดเราแย่เลยนะ ใช่ไหมเดี๋ยวไฟดูดเราลูกเดินดีๆ เดินดูเฉยๆลูกเดินดูเฉยๆแต่เขาห้ามเข้าเห็นไหมเนี่ยป้ายเขานี่เขา เอาที่กั้นมากั้นไว้อยู่ลูกว่าห้ามเข้านะอะไรอย่างนี้ครับลูกนี่มีป้ายนี่ดูนี่ อันนี้ทางเข้านี่ทางเข้านะครับ
แยกพัทยากลาง
นี่ทางเข้าไฟ นี่ทางเข้า
ข้างในน่าจะเป็นอะไร
น่าจะเป็นภาพ
เหมือนที่ไปดูที่นี่ปะ
มิติ น่าจะเป็นภาพมิติลูกมีภาพฉาย
เหมือนที่อควาเรียมปะ เหมือนที่เราไปบางแสนปะ
ใช่น่าจะคล้ายๆกับที่บางแสนนะครับอันนี้เป็นงานวิจิตร
เลยฟ้า
อันนั้นเขาเป็นทีมงานลูกทีมงานพี่ช่างเขาเข้าไปตรวจดูงานลูก นี่ไงนี่เดี๋ยวเขาก็จะมีน่าจะเป็นภาพฉายให้เป็นอุโมงค์เลย สวยงามสามารถมองเห็น 360องศาเลย
ที่บางแสน
นั่นไงมีไฟแล้วปลาหมึก
ไปดูซิไปรูปอะไร
อันนั้นปลาหมึกนี่นะ ปลาหมึก ระวังนะลูกระวังนะคะ อันนี้รอก่อนลูกรอก่อนค่ะ
ปลาหมึก
นู่นพี่เขาฉายไฟอยู่ลูก
อย่าจับนะอย่าจับนะบอก
ดูเฉยๆนะ เห็นไหมเห็นไหมสวยไหม
นี่นะนี่ปลาหมึกตรงนี้ก็มี
โอ้ยหลุดไปตรงนู้นแล้วปลาหมึก โอ้สวย อ๋อมองดูเป็นมิติเลยนะนี่ระวังพี่เขาด้วยนะคะลูก
นั่นนี่อย่าไปจับ
โอ้เป็นไฟเปลี่ยนสีได้นะคะนี่เป็นผ้าใบสีขาวแล้วก็ฉายไฟฉายภาพ เข้าไปในนี้นะครับ ป่าเราไปตรงจุดอื่นกันต่อลูกนู่นพี่เขายิงมาจากตรงนู้นนู่นลูกไฟ พี่เขายิงมาเห็นไหมไปเดี๋ยวตาเสียลูก
บางคนเมื่อกี้ที่เดินมาดูกลับไป
<laughs> ไปตรงอื่นกันนี่มันเป็นภาพเลเซอร์ลูก สวยไหมสวยไหม ชอบไหม
อ๋อเขายิงตามไปเมื่อกี้ด้วยมั้งแล้วนี่ระวังสายไฟ
แล้วนี่ออกมาทางนี้ลูกมา เราไปทางนู้นต่อลูกป่ะเราไปดูทางนู้นกันต่อค่ะ ไปสวยเลยสวยไหมสวยไหม ชอบไหม ชอบเลย สวยมาก ไฟสวยนะคะ มาเราไปดูโลมากันดีกว่านี่ปลาโลมาหรือปลาวาฬน่ะ สายดูดโอ้แย่แล้ว <laughs> เนี่ยมาดูปลากันสิลูก มาดูปลาลูกมาเร็วเอาสายดูด สายดูดเหรอทำไงอ่ะกลับบ้านไม่ได้ละ <coughs> กลับบ้านไม่ได้แล้วเปล่า <laughs> ดูสิดูสิโอ้โห
อย่าเข้าไปจับนะนี่ไม่เข้าไปจับลูก
เดินดู สวยไหมสวยไหมสวยไหม
ขยะค่ะเห็นไหม
สวย เห็นนะโอ้สวยงามมากเลย โอ้ไปลูกปะ ใช่เขารีไซเคิลมาจากขยะลูกมีฝาไหมมีฝาขวดน้ำฝาขวดน้ำมีหลอดนี่ก็มีฝาอลูมิเนียมมีพลาสติกลูกเห็นไหม
ไซเคิลพลาสติก
เขาเอามารีไซเคิลเป็นตัวโลมา
อะไรนี้ได้ไหม
อะไรนะลูก ส่องดูได้ค่ะนี่ดูตรงนี้ได้
แต่อย่าจับนะคะมันมี
ดูได้เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เขาเอาเป็นฝามาร้อยทำเป็นตัวหมดเลยลูกมีพลาสติกเห็นไหม โอ้เอาทำได้สวยมากเลยลูก สวยงาม ป่ะเราไปดูจุดอื่นกันต่อค่ะตรงนี้ลูกป่ะ
อยากเข้าอ่ะ
อยากเข้าได้ค่ะเดินไปเลยว้าวดูข้างบนลูกข้างบนเห็นไหม มีเต่ามีปลากระเบน มีโลมามีปลาหมึกโอ้ สวย ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
สวย
สวยไหมสวยไหม
เล่นชาได้ไหม
<coughs> ไม่เอาลูก หนูอาบน้ำแแล้ว นี่มาดูทะเลลูกนี่เขาเอาไฟส่องทะเล เขาจะมีเป็นตัวเหมือนเป็นตัวสัตว์ทะเลเลยนะ ไปดูสิเขาจะทำเป็นตัวอะไรมั่ง เหมือนเป็นปลาแมงกะพรุนหรือเปล่าลูก โอ้ยดูสิ มันเป็นเหมือนเป็นแมงกะพรุนจริงๆเลยอ่ะลูกดูสินั่นไงอยู่ตรงทะเลเห็นไหมเป็นจุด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 สีเห็นไหม เห็นไหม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  เห็นไหมคะเห็นไหม สวยไหม สวยไหมสวยไหม โอ้
เป็นเยอะมากเลย เป็นสีเขียวๆ เคลื่อนไหวได้
เห็นไหมครับ ให้ดูนี่ต้อง โอ้ต้องมาเห็นเองอ่ะเพราะว่าอันนี้มัน จะสว่างไปเลย เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นคลื่นแล้วก็มีเป็นจุดจุดจุดเหมือนเป็นแมงกะพรุนเลย อ๋อยเดินดีๆสิคะเธอ
อันนี้อยาก
อะไรนะลูก
ยันยืนอยากถ่ายด้วย <laughs> อยากไปอยู่ตรงนั้น
<laughs> ไปเดี๋ยวเปียกนะ ดูสิสวยไหมสวยไหม
น้ำตื้นอยู่นะ
ชอบไหม วันนี้คลื่นไม่ค่อยมีลูกคลื่นเบา ว้าว ลงไปไหนคะ ลงไปไหนอะลูก เดี๋ยวเท้าเปียกนะ <laughs> สวยไหม สวยไหมสวยไหมเออ เป็นไงทะเลกลางคืนสวยไหม สวยไหมชอบกลางวันหรือกลางคืน แล้วนี่ชอบกลางวันหรือกลางคืนอ่ะลูก ฮะ โอ้ เปียกแล้วลูกป่ะ นี่มันมีเวลามันมีคลื่นมามันจะมีไฟมีแสงด้วยนะลูกนี่ มันจะมีแสงสะท้อน ไปได้แล้วค่ะไป ดู เห็นไหม สวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
โอ้สวยมากเลย นี่นะคะเขามีเป็นสปอตไลท์นะคะเป็นแสงยิงลงไปทะเลนะคะเป็นทำให้เหมือนเป็นแมงกะพรุนนะครับลอยอยู่ครับแมงกะพรุนหรือไม่ก็เป็นแพลงก์ตอนอะไรประมาณนี้นะครับ สีออกเขียวๆหน่อยนะครับสวยเลย แต่วันจริงน่าจะเยอะกว่านี้นะครับวันนี้เขา test ไฟ ก็ไงก็อย่าลืม มาชมกันได้นะครับ โอ้ยนี่นี่นั่นนี่นั่นนี่ตรงนี้นี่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  ไปดูแล้วไปดูแล้วโอ้นี่นี่ลุยเลย ว้าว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  โอ้โหสวยเลยค่ะ สวยไหมสวยไหม โอ้ ว้าวสวยไหม
โอ้ใส่ดูด
สายดูด <laughs> สายดูดอีกแล้ว ว้าว
ใส่ดูด
โอ้ยเขาทำมาทำแบบเป็นคลื่นเลยอ่ะลูกหมุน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 เลยดูสิ โอ้ยนู่นไปตรงนู้นแล้วไปตรงนู้นแล้วไปตรงนู้นแล้วโอ้ โอ้ย เป็นรูปอะไรอ่ะลูกเป็นรูปคลื่นเหรอ โอ้ยไหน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 ทางไหนทางไหน ทางไหนทางไหน
ลาวาเหรอ
โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วคลื่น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 มาแล้ว <laughs> โอ้ ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยไปไปไป โอ้ยขึ้นในทรายลูกเห็นไหมเป็นคลื่นอยู่บนบกด้วย โอ้คลื่นทะเลบนบกสวยเลย นี่มาเล่นตรงนี้นี่ตรงนี้ มาแล้ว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 เออ โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> เป็นคลื่นเลยมาแล้วมาอีกแล้วหนึ่งคลื่นมาอีกแล้ว คลื่นมาอีกแล้วโอ้ ย สวยมากค่ะ โอ้ <laughs> อ๋อ แล้วนี่มาทางนี้สิลูกไปตรงนู้นครับลูกโอ้ยฝนตลบละ ไปโอ้นู่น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 ไปรวมตรงนู้นละโอ้ยโอ้
ไม่ไปไหนอ่ะ
มามีอยู่ตรงนู้นค่ะ โอ้หมุนเลยหมุนหมุนหมุนโอ้ย เอ้ย
เราไม่ทำอะไรแล้ว
<laughs> อ่ะป่ะไปกันละป่ะ
สนุกอยู่เลยอ่ะ
พอแล้วลูกป่ะ เหนื่อย
ตัวนี้มั่ง
อันนู้นยังเข้าไม่ได้นะคะลูกดูแค่ข้างนอกก็พอลูก อันนี้ยังไม่เสร็จค่ะลูกเดี๋ยวไฟดูดเอานะอย่าเข้าไปนะคะ
ไม่ก็หลบ
เออค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะสนีขอตัว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ทำไมอะคะ ทำไมอะลูก ทำไมมีอะไร มีอะไรจ๊ะ
หนูอยาก
ฮะ มีอะไรลูก
หนูอยาก
อยากอะไรคะ
หนูอยากเล่นดาบอันนั้นอ่ะที่
โอ้เดี๋ยวอันนี้เล่นไม่ได้ลูกพี่เขายังทำไม่เสร็จค่ะ
ไม่ใช่ดาบอีกอันนึงอ่ะเป็นดาบไฟอ่ะ
อันไหนลูก ดาบอะไรอ่ะ
ที่เราไว้ถือเล่นอ่ะ
อ๋อไม่มีอันนี้ไม่ใช่ลูก
หลอดไฟค่ะ
อันนี้คือหลอดไฟฟ้านะคะ
มันไม่ใช่หรอก เฮ้ย
Amazing ค่ะ
ไปลูกมาไปค่ะไป
ใช่ค่ะ
เนี่ยมี สายดูดด้วยจ้ามีสายดูด สายดูดทำไงอ่ะแล้วใครช่วยหนูได้มั่ง มีใครช่วยหนูได้ไหม โอ้ย <laughs> ปากลับแล้วลูกไป นี่นะครับก็เป็นงานแสงสีเสียงที่ชายหาดพัทยานะครับตั้งแต่วันที่1 ถึง 5 พฤษภาคมนี้นะครับก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆว่างๆก็มา ชมได้นะครับเขามีให้ลงทะเบียนด้วยนะครับลงทะเบียนเข้าชมฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้นาซนีขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้นาซนีด้วยนะบ๊ายบายครับ
ลูกจะเดินไปทางข้างล่าง